ล้านเจ็ดแสนไม่ใช่ ล้านเจ็ดหมื่นไม่ใช่ นั่นแหละ ราคานั้นเลย โอ้เปิดตั้งนานไม่มียางอะไหล่ วันนี้มาพบกับใหม่เช่นเคยนะคะ วันนี้มาจะพามาดูรถไฮบริดคันนี้เลยค่ะ ผสมผสานระหว่างน้ำมันกับไฟฟ้านะคะ ประหยัดน้ำมันมากๆถึง ยี่สิบ กิโลลิตรเลยค่ะ คันนี้เป็น chr HV MID นะคะ ปี สองพันสิบเก้า ก่อนที่จะไปบรรยายรายละเอียดสเปครถจุดอื่นๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไคลแม็กซ์ของคันนี้ก่อนเลยนะคะ คันนี้เนี่ยรถเจ้าของเดียวที่สำคัญไมล์น้อยมากนะคะ ไมล์แค่ แปดหมื่น เท่านั้น ระบบไฮบริดประหยัดน้ำมันมากถึงมากที่สุดเลยแล้วที่สำคัญคันนี้นะคะ ขับไปทางไหนก็ไม่เหมือนใครเพราะชุดแต่งสเกิร์ตของเขานี่เป็นเอกลักษณ์มากๆนะคันนี้ชุดแต่งสวยมากสำหรับใครที่ดูคลิปนี้นะคะ จริงๆ ราคาหน้าร้านคันนี้หมายตั้งไว้อยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ถ้าใครดูคลิปนี้แล้วทักเราโทรมาหาไมค์นะคะ แคปหน้าจอมาว่าเห็นคลิป YouTube นี้เอาไปเลยค่ะ ส่วนลด สี่หมื่น บาท เหลือแค่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ถึงคันนี้จะไม่ใช่ท็อปสุดนะคะ แต่ก็โฉบเฉี่ยวไม่แพ้กันด้วยชุดแต่งของเขานะคะ และที่สำคัญไมล์แค่ แปดหมื่น รถปี สิบเก้า ตกเฉลี่ยปีหนึ่งไม่ถึง สองหมื่น เดี๋ยวเราไปดูสภาพใกล้ๆกันดีกว่าค่ะ ว่าจะน่าซื้อขนาดไหน ไฟหน้าดีไซน์ทันสมัยมากนะคะ เป็น Projector led แล้วไฟเลี้ยวเป็นแบบ Sequential นะคะ เท่สุดกรอบข้างเป็นโครเมียมสีขาวสวยงามแกะสลักไว้ว่า chr นั่นเอง ส่วนไฟท้ายจะดีไซน์เป็นรูปตัว C สภาพไฟทั้งหน้าและหลังไมล์ให้ไปเลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีริ้วรอยไม่แตกเลยค่ะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้า สี่ จุดนะคะ ปลอดภัยแน่นอนด้านมาพร้อมกับด้านหลังอีก สี่ จุด การันตีเลยไม่ชนแน่นอนเยอะขนาดนี้ ล้ออัลลอยขอบ สิบเจ็ด ลายซากุระสี two-tone จากโรงงานนะคะ มาพร้อมยางดอกเต็มๆปี ยี่สิบ ใช้กันยาวๆไปเลย สภาพเบาะภายในจะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ สะอาดสวยงามรักษาง่าย ทุกอย่างยังดูใหม่อยู่นะคะ ไม่เหนียวไม่ลอกเลย เราได้ฟิล์ม สาม เอ็ม ไปรอบคันด้วยนะคะคันนี้ ในส่วนของเรื่องระบบความปลอดภัยคันนี้นะคะ มาพร้อมกับระบบ Toyota Safety Sense นะคะ Cruise Control เป็นเรดาร์นะคะ จับระยะกับคันหน้าใช้งานง่าย เล่มคู่มือและรีโมทอยู่ครบถ้วนนะคะ รถเข้าศูนย์ตลอดมีประวัตินะคะ เช็คประวัติได้ไม่แท้แน่นอน ออปชั่นดีสภาพรถสวยขนาดนี้ชุดแต่งจัดเต็มเจ้าของเดียวไมล์น้อย อยู่ไม่นานแน่นอนนะคะ ใครสนใจรีบทักมาเลยค่ะ ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด สี่ หก ห้า หก ห้า MB Car ตลิ่งชันค่ะ